เอา เดี๋ยวลองดูครับผม ใช้งานดีหรือเปล่า เอ้ยทุกคน
ได้ครับ
โอ้
ไม่เกี่ยวหน้า
เฮ้ยปล่อยมือก็ได้ดิพี่ ปล่อยมือขับก็ได้เหรอ
ครับได้ครับ
อ๋อ เฮ้ยทุกคนดูดิ โอ้โห
หน้าที่สูง
คมมากเลยครับทุกคน คมมากคมมาก อุ้ย แบบนี้ก็แจ๋วเลยดิ ตัดสะอาดด้วยนะที่สำคัญอ่ะ แพงโกล่าครับ ยาแพงโกล่า
ครับพื้นที่เป็นสองครับ
ใช่
ที่จะ
อุ้ย โอ้คนเลี้ยงวัวนี่ไม่ต้องเหนื่อยอีกต่อไป
ครับ
ไอ้ยะ ไอ้เจ๋งมากเลยครับทุกคน
เปิดรุ่นเกี่ยว ครับ
นี่
ย่า
โอ้ถอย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  โอ้ยแจ่มแมวมากเลยครับ โอ้สเต็ปรถเกี่ยวเลยนะเนี่ย โคตรแจ่มอ่ะ
นี่ฝนมันตกเปียกก็เลย
อ๋อฝนตกมันเลยนะเนาะพี่เนาะ
ไม่ได้ใส่ท่อด้วยตัวนี้
ใช่ไหม
ปกติใส่ท่อ PVC แล้วก็จะไม่ติด
อ๋อมันก็เหมือนรถเกี่ยวเลยเนาะ
ครับผม
ใช่ใช่ เอาถ้ามันต้องใส่ท่อ PVC เลยนะ
ครับผม
แต่ก็ผมว่าใช้งานดีมากครับผม เนี่ย ใช้งานดีจัดเลยครับ
เด็กก็ตัดได้ครับเด็กก็ตัดได้แม่บ้านก็ตัดได้ครับ
เด็กก็ตัดได้ ไม่ได้อันตรายนะพี่นะ
ใช่ไม่มีอันตรายอะไรกับเราครับดีกว่าเครื่องสะพายครับ
ใช่ใช่เครื่องสะพายปวดเมื่อย
ปวดเมื่อยเป็นไข้ได้เลย ครับผม
โอ้โห ยำแมวเลย นี่
ราคา เดี๋ยวขอราคาอีกทีหนึ่งนะ
พี่ดับเครื่องเลยก็ได้
48,000 ครับ
48,000
ครับ
โอ้ ดับเครื่องหน่อยพี่ มาคุยกันก่อน โอ้
รถตัดหญ้ามินิ
ไหน
ครับ ดูหญ้าได้ครับเนี่ย
ดูเขายกให้ดูนะครับ มันจะเก็บง่ายครับ รถล้อไม่เหยียบนะ
ครับ ล้อไม่เหยียบครับ
เห็นไหมครับ เก็บม้วนๆ
ครับ มันก็จะเตียนหมดครับ
เตียนหมดเลย
ครับ
โอ้
ครับ
แจ๋วแจ๋ว พี่ขอเบอร์ใหม่อีกสักรอบ
ครับ 087 ครับ 029 ครับ 7876 ครับ
นี่ครับ ช่างเล็ก
ครับ ครับผม
ครับ
ครับ
เครื่องตัดหญ้าครับ
เดี๋ยวไปดูตัวใหญ่ครับ ที่เก็บไซโลนะ
เดี๋ยวไปดูอีกเครื่องหนึ่งเด็ดแน่นอน ได้ชมกันคลิปหน้าครับผม
ครับ
สวัสดีครับ โอ้ เด็ดแน่นอนครับทุกคน ไป เดี๋ยวไปชมกันเครื่องใหญ่ครับผม